สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ขยายพันธุ์ต้นยางอินเดียนะครับ แบบที่ยูทูบเบอร์หรือว่าท่านอื่นเขาทำกันไปแล้วก็จะเป็นแบบที่เขาใช้น้ำยาเร่งราก แล้วก็ใช้น้ำฝนบ้างอะไรเงี้ยแต่ทีนี้วันนี้ผมจะมาลองดูว่าถ้าผมทำแบบ ว่าแบบขี้เกียจเป็นน้ำประปา แล้วก็ไม่ใช้น้ำยาเร่งรากเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ อย่างเงี้ยได้ไหมนะครับ ก็ผมก็จะแยก เพื่อทดลองดูแล้วกันว่าอันเนี้ยเป็นน้ำประปาอันเนี้ยเป็นน้ำที่ผมเปิดน้ำประปาค้างไว้ประมาณ1 เดือนนะครับ เดี๋ยวมาลองทำกันดู ก็จะแยกเป็นอย่างละ4นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย นะครับ เดี๋ยวนะครับขอนับใบก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค ตัดเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ สำหรับการชำมันก็จะมีน้ำยางมันหยดการชำนะครับ ก็จะ ตัดตรงข้อนะครับที่มีใบนะครับ แบบนี้เนาะข้อที่มีใบ นะครับ ประมาณ1 เซนถึง2 เซนนะครับ แล้วก็ จุ่มน้ำที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ เลือกใบที่แก่นะครับ แต่ ส่วนปลายนี่เดี๋ยวยังไงแถมนะครับ ลองทำดูว่าจะได้ไหมนะครับ เป็นใบที่เพิ่งงอกที่เพิ่งแตกยอดออกมานะครับ แล้วก็ตัดเลยครับนี่ตรงนี้ เนี่ย ตัดให้มันได้ข้อนะครับ1 2ส่วนน้ำนี่ผมผสมเครื่องดื่มชูกำลังมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้น้ำประปาตัวนี้น้ำที่เราเปิดทิ้งไว้เนาะก็ เดี๋ยวหาอะไรมาคนหน่อยดีกว่า โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยว จะแช่ใบทิ้งไว้นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าจะติดไหมส่วนตัวนี้นะครับ ปล่อยให้น้ำยางมันไหลไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาปูนแดงทานะครับ กันเชื้อรานะครับ เดี๋ยวต้นมันจะตาย โอเค อันนี้น้ำประปา ก็ไม่มีอะไรนะครับจุ่ม อันนี้ตัวแถมนะครับ ตัวแถมไม่ใส่ไปก่อนเลย ตัวแถม แถมนี่แยกไปนี่ตัวแถม <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือ ทั่วไปนะครับ ตัวปกติ นะครับ3 4 5ต่อมาก็เป็นน้ำที่เราเปิด น้ำประปาทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนนะครับ อาจจะเป็นแก้วคนละแบบนะครับ อันนี้ใบแถม นะครับก็ไม่มีอะไรเลยก็จุ่มลงไปครับให้ เอียงหน่อยแล้วกันเนาะ เอ๊ะทำไมใบเขาหันด้านนี้ โอเค10ตัวอย่างทั้งหมดนะครับเดี๋ยวขอ mark ใบอ่อนไว้หน่อยแล้วกันนะครับ mark ใบอ่อนไว้ครับแล้วก็เขียนไว้ด้วยว่า น้ำพักแล้วกัน1 เดือน โอเคก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างอย่างละ5ตัวอย่างนะครับเป็นน้ำประปา บวกกับเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็น้ำประปาที่พักไว้1เดือนบวกกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเดี๋ยวยังไงก็ สัก2สัปดาห์1เดือนเดือนครึ่งผมมาอัปเดตข้อมูลให้ดูนะครับว่า รากแทงออกมาหรือยังนะครับยังไงก็ มารอดูกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ